ไหนวันนี้เปาจะมาเอาส้มปอนใช่ไหม
เอาตะไคร้นำเอาส้มนำ
ใช่
ไหนส้มปอนต้นไหนมาชี้ดิ ไปชี้ดิ
นี่
นี่ย่าพาเห็นนี่ไง
ไหน ส้มปอนเอาไปใส่ต้มอะไร
ต้มปลาครับ
ต้มปลา
วันนี้มีต้มปลาใช่ไหม
ใช่
ไหนยอดมันน่ะส้มปอนมันสีอะไร
มีหนามด้วยอ่ะ
ไหน
มีหนามด้วย
เด็ดยอดมันมาสิ จับไปดีนะมีน้ำนะ
เอาเจ็บ
ไหน ชี้เราให้ยามาตัดเร็ว
ย่ามาแต่ต้นนี้
พอแล้วพอแล้ว เยอะแล้ว ไว้ใส่วันหน้าด้วย
ส้มปอนไปใส่ต้มอะไรนะ
ต้มปลา
ต้มปลาครับ
ต้มปลาครับ
ที่น้ำสระแห้งเลย
ไหนมีต้นอะไรอีกต้นอื่นมีไหม
มี
มีกี่ต้น ไปชี้ดิ
ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ต้นที่ห้าต้นที่หก
เอ๊ะอันนั้นมันต้นกล้วยใช่ไหม
ใช่
มึงรู้มีกล้วยบ่
นู่น
ทางนั้นนะ ทางนี้เด็กมีกล้วยบ่ เลาะเบิ่งเลยที่ได้ตัดไปห้อยไปให้สร้างเขาเก็บ
ไปเลยอ่ะ
ไปดูกล้วยดิเนี่ยพ่อเห็นกล้วยแล้ว
มีกล้วยไหม มีต้นกล้วยไหม
มีไหม
มี
ไปดูกล้วยสิบายบายก่อนเร็ว